สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอาสุขุสุคน หลังจากที่บ่ได้เจอกัน สามมื้อสี่มื้อเนาะ แล้วเป็นหยังเกาะลงท้อง พักผ่อนบ่เพียงพอแน่นั่นแหละ ความดันต่ำ สิพาพี่น้องเลาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ห่างเหินหลายมื้อหลายเดี๋ยว เออพี่น้องสิถามหา ก็เลยสิพาเลาะมื้อนี้ อ่ะจับกล้อง ตอนนี้เราอยู่บ้านน้องซิโน บ้านหนองซิโนโอ๊ย
อ้ายสบายดีพี่น้อง อ้าลมแฮง เห็นแต่ขางทางเดียว
เล่นลูกมัน
นี่
เออ ไม่ลูกนะ งัว บ้านหนองซีโน
เข้าสู่ที่สว่าง
บ้านสีสว่างพี่น้อง บ้านสีสว่าง งัว คอแหบคอแห้งได้อยากกินน้ำอะไร อาบโลด สบายดีพี่น้อง สบายดี ที่จริงนะบ่แม่นว่าเลาะเที่ยวดอกอันนี้นะเลาะมนต์อันมนต์พระพี่น้อง มนต์พระก็คืออัน พระก็คือยาพ่อยาแม่ที่เพิ่นเข้าถ้ำนำกันหั้นแหละเพิ่นเป็นยาพ่อยาแม่ ที่ปัวที่รักษาคนบ่สบายหั้นนะ เราก็เลาะไปบ้านนำใกล้ๆนี่แหละอ้อมข้างอ้อมแอว เนาะ เพื่อมามนต์เพื่อให้เพิ่นไปอัน เอ่อ เอิ้นขวัญหั้นแหละว่าง่ายๆก็ไปเอิ้นขวัญเฒ่าพ่อ ไปอันบ้านนอกซิโนนะพอดีอันย่าแม่เพิ่น เป็นป้าแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่สบายเมื่อคืนนี้เพิ่นท้องเสียว่าซั่นว่า ท้องเสียก็เลยบ่ไหวก็เลยบ่ได้ไป เดี๋ยวไปทางหน้าอีกพี่น้องเดี๋ยวก็ เข้าไปบ้านเฮาอีกยังอีกหลายเรือน สิได้แวะไปอันมนต์เพิ่นเนี่ย แนมมา อันในอันธงยางน่ะบ่แม่นหยังเลยพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้กับ หัวเขา
ดอกไม้ครับขัวเขา เนาะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคน ที่คอมเมนต์กันเข้ามา ให้กำลังใจแหน่แล้วก็แนะนำวิธีการรักษาเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อ เบิดสุขุสุคนนั่นแหละขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลนี่เด้ดอกขุดนี่ ไปบูชานะดอกขุด เนาะอาการของเขาพ่อก็ ดีขึ้นมาแน่แหละมื้อนี้นะเพราะว่ากินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อวานเนี่ยบ่กินฮอดข้าว บ่อยากฮอดข้าว คลำหลายแล้วบัดนี้คนมัน ป่วยมันโซนานเนาะแล้วบัดนี้บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำ บรรยากาศยามแลงๆ อันนี้บ้านที่สว่างนะพี่น้อง อันนั้นบ้านน้ำมง อยู่ป่าต้นนั้นนะ บ้านน้ำมง จังหวะเขาเอิ้นว่าบ้านสีสว่างน้ำมงสันแต่แท้มันติดกัน แค่คนละบ้านได้ มันติดกัน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนที่เป็นห่วงเด้อที่ทำไทยกันเข้ามาห่างหายไปนาน เออ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ข้าแต่ดูแลพ่ออยู่แบบว่า ตั้งจิตอธิษฐานนะนะ ลูกเต้าเบิดซุคนไปตั้งจิตอธิษฐานเอาเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะตอนนี้ขวัญเพิ่นยังไปอยู่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเนาะไผบ่เชื่อก็บ่บ่บ่ว่าบ่เป็นหยังเนาะแต่ซุมเฮาน่ะเชื่อเพราะว่าซุมเฮาน่ะอยู่ในนี้รักษาอยู่ในนี้ถือศีลภาวนาอยู่แบบนี้เนาะก็ตามที่เฮาเว้าไปหั้นแหละเฒ่าแม่ก็แต่กี้เลาแฮ่งก็หนักกว่านี้เรารอดมาได้คือคุมื้อนี้ก็ญ้อนนี่แหละอยู่ในถ้ำนี่แหละเข้าถ้ำคนอีสานน่ะเพิ่นรู้ดีว่าเข้าถ้ำคืออิหยังรักษาแบบแบบแบบทางธรรมนะแบบใดเพิ่นรู้ดีคือบ่ขอนำแหน่ก็บ้านนาโมงต่อพี่น้อง <coughs> ที่
ผิดทางพี่น้องเอ้ยนั้น
ถนนบ้านนาโมงพี่น้องแล้วคนละคนสิบ่เคยเห็นนะโซนนี้นะยูทูบเบอร์บ้านนาโมงเต็มบ้านบ่เคยเห็นบ่ค่อยได้เห็นอันนี้โซนใต้สุดเฮือนไปก่อนหลังนี้
สาวกอง
เอ้าอยู่ที่บ่เฮือนแล้วนะ
อืมคือเห็นยาแม่นอนแล้วมัน
มนไปเรื่อยๆมนไปเรื่อยๆเป็นเท่าใดบ้านสองสามบ้านพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่บ้านนาโมงอันนี้นะโซนคุ้มห้วยว่าซั่นว่าเสียงเพลงก็ลอยมาหยุดนะมาฮอดเฮือนยาพ่อนั่นก็คือเฮือนสาวโน่บ่มีไผอยู่แล้วบ่เอ้าของมื้อไร่มื้อนาเบิด <sighs> นอนบ่อิ่มสองคืนแล้วพี่น้องเอ้ยเออบ่แม่นว่านอนบ่อิ่มเออก็นอนบ่อิ่มแหละอือบ่ได้นอนบ่ได้นอนตรงเวลาเมื่อคืนนี่ก็เอิ้นขวัญกันน่ะตีสองกว่าๆพี่น้องเอ้ยจั่งได้แล้วเนาะมื้อแลงเอิ้นต่ออีกจักสิตีได้อีกแล้วมื้อแลงนี้ เมื่อยก็ต้องทนแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงคราวอีแม่เป็นน่ะแฮ่งก็หนักกว่านี้แต่ว่าเราอยู่กรุงเทพแต่กี้นะ เฒ่าแม่เพิ่น ป่วยนะ ก็ขวัญไปคือกันกับอันอีพ่อนี่แหละ เนาะ แฮ่งก็หนักแล้วแฮ่งก็จ่อยแฮ่งก็ดำแหละอีแม่นะแฮ่งก็จ่อยจ่อยอีหลีหลอเลยพี่น้องเอ้ย จ่อยแรงขนาดเลย บรรยากาศบ้านนาโมง จังหวัดจั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ยังติดตามกันอยู่ เนาะ
เอาแล้ว มาง่ายๆก่อน
ไปเฮือนยาพ่อยาแม่อีกนี่หลังนี้เฮือนยาแม่ เฮือนยาพ่อ กับเฮือนนั้น
เขามาซอยเลยบ่
เฮือนหลังนั้น หมักลำไยเฮานี่ย่านบ่ได้กินอยู่
เพราะมันก็ตื่นหน่วยใหญ่แค่นี้
แต่ว่าเวลาอันเลิกมานะ ได้มานอนเฮือนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยตีสองตีสามก็แม่นได้เข้ามานอนพี่คือเก่า ฮ่าต้นลำไย มันสุกแล้วนี่
ลุกแล้ว
ฮะ
ลุกแล้ว
มักลำไยสะแพงนะอันนี้มักลำไยอีพ่อปลูกไว้ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เข้ามานอนคือเก่า เราบ่ได้นอนอยู่นาบ่ได้นอนอยู่ไสเลย มานอนอยู่นี่คือเก่า อืม สิเข้าสามสิบปีแล้วเฮือนนี่ก็ ตื่นโอ้ยตื่นสวยกว่ามื้อนี้นะ เพลียเนาะ ยังอีกสองอ่า ยาพ่อยาแม่ยังอีกสองเฮือน ขอบใจเด้อที่ติดตามพี่น้อง ขอบใจเบิดสุขุทุกคน หน้าดำคล้ำเครียดบ่ ขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ตามที่เราบอกไปหั้นแหละเนาะ เราบ่ค่อยมีเวลาสิตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยครับ โอ้ยบ่บ่ค่อยบ่มีเวลาบ่มีเวลาเลย ขอโทษหลายๆเด้อที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ช่วงนี้ เนาะ ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าพู้นแหละ เนาะ สาธุทุกๆคำอวยพรให้พ่อ แล้วก็แม่ อ่า ของเรา ให้ส่วงให้เซาก็ได้ สาธุนำเบิดทุกๆคอมเมนต์นั่นแหละ ให้เพิ่นส่วงให้เพิ่นเซาซะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วเด้อ